สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อีกครั้งนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Ron Mai Loong Channel อยู่ที่อเมริกา เหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเช้านะครับของวัน ที่ 28 นะครับ วันอาทิตย์ เช้าที่ไม่มีแดดเลยนะครับ วันนี้ ยังเป็นหน้า เขาเรียกว่าหน้าอะไรนะหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เช้าอยู่ใบไม้กำลังจะเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีแดงๆนะครับ ก็จะสวยนะครับ วันนี้จะพาเจ้า Ultra Limited นะครับ ไป งาน Swap Meet นะครับ ที่รัฐนิวแฮมเชียร์นะครับ ขับไปประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะครับ จากที่นี่ไป ประมาณ 200 กว่า 200-300 กิโลได้นะครับ <laughs> ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเจ้า Ultra ไปเที่ยวนะครับ หลังกลับจากสเตอร์จีสไปนะครับ ก็ ยังไม่ได้ขี่ไปไหนไกลๆเลยนะครับ วันนี้จะไปและจะออกเดินทางแล้ว ตอนนี้เวลา อยู่ที่กี่โมงหนอ 7:10 น.นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะ ยังไงก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ระหว่างการเดินทางแล้วก็ไปที่งานนะครับ ว่าในงานมีอะไรขายบ้างนะครับ 17 องศานะครับ กับเวลา 7:50 น. 8 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ 2 คันนะครับ รถกายคันหนึ่ง น้องของขวัญนะครับ พี่เบิ้มของเรานะครับ เจ้าเดิมนะครับ เปลี่ยนไฟมาแล้วด้วยนี่ ชอบลืมปิดเก๊ะอยู่เรื่อยเลย ไป ซ้ายมือผมเป็นทะเลสาบนะครับ สวยสวย โอ้ อีกาซากัวริเวอร์บิด อีก37 นาทีนะครับ เราจะถึงที่งานที่เรากำลังจะไปนะครับ เป็นตลาดขายของเก่า ตอนนี้ถึงงานแล้วนะครับ งานที่รัฐนิวแฮมเชียร์นะครับ เป็นตลาดนัดขายของเก่านะครับ ขับมา 4 ชั่วโมงวันนี้นะครับ เป็นงานใหญ่เหมือนกันนะครับ ที่รัฐนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรก ตอนนี้มีมาก็3 ลำแล้วนี่ ยูทูบเบอร์ที่ถ่ายแล้วไม่เคยลง <laughs> เก็บไว้เต็มเครื่อง เมื่อกี้ค่าเข้าว่าไหร่อ่ะ10 บาทเหรอ
10 บาท
ในงานมีของขายเต็มเลยนะครับ กระโปรงกระเป๋าข้าง saddle bag เหล็กกันตกเอยอะไรเอย ของก็ตามสภาพครับ อันนี้บาร์กันล้มข้างหน้าข้างหลัง มือสองทุกอย่างนะครับ ราคาก็มือสองก็ต้องถูกกว่าแล้วเพราะไม่เสียภาษี ชิวนงชิวหน้ามีหมด กล่องหลังทัวร์แพ็กบางโคน บงบา ไมเมย ของเยอะมาก ท่อ Fit for Touring 200 เฮ้ย Shark ด้วยอ่ะ เฮ้ย Shark โล200เองเหรอ เฮ้ย Shark เสียงแม่งดีอ่ะ <coughs> เฮ้ยใหม่กิ๊กอยู่เลย กล่องนี้อยู่ในกล่องด้วย ลากรถ ได้ตุ๊กตาฮาร์เลย์มาตัวหนึ่งหมาน้อย5 เหรียญ ของแท้นะของเก่าเก็บ ก็น่ารักดี <laughs> เอาหนูกลับบ้านนะลูก ฮะ โซคิวมาก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในโรงนาดูนะครับว่ามีอะไรของมันก็เยอะจริงแต่แบบ มันก็เป็นของเก่าอ่ะ ก็ดูดูกันไป ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้ว งานใหญ่เหมือนกันนะครับดูจากรถที่มาจอดเยอะแยะ มากมาย กะด้วยสายตาแล้วก็น่าจะมีเป็นร้อยคันได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากแมสซาชูเซตส์นิวแฮมเชียร์ บอสตันเมนอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่า เดินมาเอาน้ำ แม่งไม่มีน้ำขายวะ ผมว่าเดินไปเดินมาของมันก็ไม่ได้ว่ามันถูกนะแล้วของมันก็เหมือนเป็นของเก่าอ่ะของเก็บมาจากขยะบางทีแม่งเก็บมาจากรถอุบัติเหตุเราก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะกลับแล้วที่บ่ายโมงแล้วอากาศร้อนแล้ว เมื่อเช้าออกมานี่แบบใส่เสื้อ3 ชั้นตอนนี้เหลือเสื้อตัวเดียวแล้ว เราเข้าโรงนาแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะเดินทางไปหาเบียร์กินดีกว่า ไป ไม่มีอาหารเลย คนก็เริ่มซาแล้วเนี่ยพอ สายๆไม่มีอะไรอ่ะ
คิดไปเรื่อยๆว่าไอ้เหี้ย เสียตังค์เปล่า หก สาม ไอ้ ขนมปังฮอทดอกอันเดียวอ่ะแล้วก็ล็อบสเตอร์ต้มมาที่แบบไม่บีบน้ำเลยนะแม่งมาแฉะๆสามตอนนั้นไปกินอ่ะ36
ครับวันนี้นะครับก็ได้เวลากลับบ้านนะครับเมื่อกี้ไปที่ร้าน จากงานไปก็แวะศูนย์ฮาร์เลย์นิดนึงนะครับซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งแล้วก็เหรียญแล้วก็แวะไปกินเบียร์ คราฟนะครับแถวนั้นแล้วก็ ไม่ได้ถ่ายเลย แล้วก็หวดกลับเลย ก็หวดกลับบ้านเลยนะครับตอนนี้ก็อีกชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ใกล้ถึงแล้วแหละ วันนี้ก็รวมแล้วขับรถไปก็8 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงได้นะครับกับระยะทางก็500-600 ไมล์มั้งเฮ้ 500-600 กิโลมั้ง ยังไงก็ ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับผมแล้วยังไงแล้วก็เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต การขี่รถเจ้าอาต้าคันนี้นะครับว่าเป็นไงบ้าง บิดเป็นร้อยเลยสนุกมากแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับขับกลับบ้านแล้วฟ้ามืดแล้ว บ๊ายบาย